ครับสวัสดีครับผม Golf music shop นะครับวันนี้ก็พามาชมลำโพงอีกหนึ่งรุ่นนะครับน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมมีหน้าจอแสดงผลขนาด 14 นิ้วนะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi สามารถดู YouTube Netflix และแอปต่างๆ ได้เลยนะครับผมสำหรับลำโพงรุ่นนี้นะครับมีดอก sub อยู่ที่ 6.5 นิ้วนะครับคูณ2นะครับหรือว่า 2 ดอกนั่นเองนะครับเสียงกลางนะครับ 4.5 คูณ 2 เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เสียงแหลมนะครับ 3.5 คูณ 2 นะครับก็ถือได้ว่านะครับขนาดกำลังน่าใช้เลยนะครับสามารถใช้ภายในและภายนอกนะครับหรือว่ากลางแจ้งได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับด้านบนของเขาก็จะมีหูหิ้วนะครับแบบนี้นะครับด้านข้างก็จะมีหูลากนะครับตัวนี้สามารถลากเคลื่อนย้ายได้ง่ายนะครับด้านล่างเขามีล้อนะครับ4ตัวนะครับสำหรับล้อนะครับแล้วก็จะมีนะครับสำหรับล็อกล้อด้วยนะครับด้านล่างนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของแผงปรับด้านบนนะครับแผ่นเพจนะครับสวยหรูนะครับแล้วก็ดูดีอีกต่างหากนะครับผมในส่วนของ volume เร่งเบานะครับตัวนี้นะครับสีดำตัดด้วยขอบทองนะครับแล้วก็ปรับเบสได้นะครับปรับเสียงแหลมได้นะครับในส่วนของไมโครโฟนนะครับลำโพงตัวนี้นะครับมี wireless ไมโครโฟน UHF นะครับแถมมาถึง 2 ตัวกันเลยทีเดียวนะครับที่สำคัญนะครับคุณภาพเสียงดีมากนะครับมีทางด้านของ reverb ด้วยนะครับแล้วก็ delay echo นะครับแหลมเบสนะครับสามารถปรับได้หมดเลยนะครับ volume เร่งเบาก็มีนะครับแล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมานะครับมีช่องสำหรับเสียบกีตาร์แล้วก็ volume สำหรับเร่งเบากีตาร์ด้วยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ช่องเสียบกีตาร์อยู่ตรงนี้นะครับถ้าไมค์2ตัวที่แถมไปไม่เพียงพอต่อการร้องนะครับสามารถเสียบไมค์ลอยหรือไมค์สายนะครับเพิ่มได้อีก1ช่องนั่นเองนะครับผมอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับมีแถมไปให้นะครับ15 โวลต์ 8 แอมป์นะครับ1ลูกนะครับแล้วก็มีช่องสำหรับต่อแบตเตอรี่เพิ่มนะครับตัวนี้นะครับมีแบตเตอรี่ในตัวอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าไปในที่ที่ไม่มีไฟนะครับลูกค้าสามารถจัมแบตเตอรี่นะครับเพิ่มได้ที่ตรงนี้นะครับบวกลบนะครับต่อให้ถูกต้องนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับช่องสัญญาณเข้าสำหรับต่อคอมพิวเตอร์นะครับก็มีมาให้นะครับช่องสัญญาณออกนะครับสำหรับต่อพ่วงลำโพงแบบเดียวกันอีกหนึ่งตู้นะครับก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับผมช่อง USB SD card นะครับแล้วก็ HDMI นะครับก็มีมาให้บลูทูธมีมาให้นะครับครบครันกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ตู้ลำโพงรุ่นนี้นะครับที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับสามารถหมุนนะครับแล้วก็พับจอเก็บได้ที่ด้านหลังนะครับผมก็เคลื่อนย้ายง่าย ๆเลยนะครับเคลื่อนย้ายง่ายมากนะครับสำหรับรุ่นนี้โอเคเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปลองทดสอบระบบเสียงกันสักหน่อยนะครับว่าคุณภาพเสียงของตู้ลำโพงรุ่นนี้นะครับเป็นยังไงพร้อมแล้วติดตามรับชมได้เลยครับครับสำหรับวิธีการใช้งานนะครับไม่ยุ่งยากมากมายนะครับเพียงแค่ลูกค้านะครับเปิดสวิตช์ขึ้นนะครับแล้วก็เข้าไปตั้งค่านะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi กับบ้านของเรานะครับใส่รหัสให้ถูกต้องนะครับเพียงเท่านี้นะครับเข้าไปที่ YouTube ก็สามารถเลือกเพลงที่ต้องการมาทดสอบได้แล้วนะครับตอนนี้ผมก็ได้เพลงมาทดสอบแล้วนะครับเป็นคาราโอเกะนะครับสามารถปรับให้เป็นจอใหญ่ได้นะครับก็ติ๊กหนึ่งครั้งที่หน้าจอนะครับแล้วก็จะมีตารางสี่เหลี่ยมอยู่นะฮะหน้าจอก็จะใหญ่เต็มตาแบบนี้เลยนะครับในส่วนของ volume เร่งเบานะครับตัวนี้นะครับ สามารถปรับเสียงเบสได้นะครับแล้วก็เสียงแหลมนะครับผม เสียงสุดยอดเลยนะครับ ท่านใดที่ชอบเบสแน่นๆนะครับจัดตัวนี้ผมว่าจบนะครับสำหรับท่านที่ชอบเสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมใสๆด้วยนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของไมโครโฟนนะครับที่แถมมานะครับ ตัวนี้ก็จะใส่ถ่าน 2A นะครับจำนวน 2 ก้อนนะครับ ดันสวิตช์ขึ้นนะครับ จะมีหน้าจอแสดงผลแบบนี้นะครับ ทั้ง 2 ตัวสามารถใช้งานพร้อมกันได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองทดสอบระบบเสียงไมโครโฟนกันหน่อยนะครับผมอันนี้คือห่างปากนะครับสังเกตไหมเสียงเข้าลำโพงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเร่งขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าขยับเข้าใกล้ปากเยอะนะครับ คุณภาพเสียงก็จะดีขึ้นยิ่งขึ้นนะครับผมทดสอบทดสอบ อันนี้ยังไม่ได้ปรับเอฟเฟกต์นะครับ เดี๋ยวจะลองปรับเอฟเฟกต์ขึ้นนะครับผมทดสอบ อันนี้ reverb นะครับ reverb นะครับ เดี๋ยวจะลองเร่ง reverb สัก 40%นะครับผม ทดสอบทดสอบเช็คเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ในส่วนของ Echo นะครับ ก็สามารถปรับใช้งานได้นะครับผม ทดสอบทดสอบ ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ทดสอบ check 1 two เสียงไมค์ดีมากเลยนะครับ ก็ท่านใดที่กำลังจะคิดเปิดห้องคาราโอเกะนะครับ ตัวเดียวนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งยากมากมาย ซื้อแอมป์ขยาย ซื้อตู้ลำโพงมาต่อ ซื้อจอทีวีใหม่นะครับ ไม่ต้องเลยนะครับ ตัวนี้ตู้นี้มีมาให้ครบทั้งจอทั้งตู้ทั้งแอมป์ขยายนะครับ อยู่ในตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ที่สำคัญสามารถลากไปไหนมาไหนนะครับ หรือว่าจะมาใช้งานกลางแจ้งนะครับสังสรรค์กับพรรคพวกนะครับ ก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายนั่นเองนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจสามารถโทรติดต่อผมได้นะครับ ที่เบอร์ 083 442 9256 นะครับ ได้ของตรงปกแน่นอนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับท่านใดสนใจโทรติดต่อผมได้เลยนะครับที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับหรือจะทักเพจอิเล็กทรอนิกส์แอนด์ไอทีกล้องวงจรปิดดูผ่านมือถือนะครับก็ได้ของตรงปกตามนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ